สวัสดีจ้า พบกับน้ำหวานคนเดิมอีกแล้วจ้า โอ้ยวันนี้อากาศ ฟ้าครึมๆ เหมือนฝนจะตก วันนี้เสนอเมนูสลัด สลัดฟู้ด อะไรก็ไม่รู้ นี่มาเป็นกล่อง กินอาหารคาวเยอะแล้วมาคลีนบ้างจ้ะ แทนแทนแทนนี่ไง อุ้ย อะไรเนี่ย อันนี้มันคืออะไรมันเนี่ย ชีสเหรอ <coughs> สลัด มันไม่อยากกินพริกอะ ขอเอาพริกออกแล้วกัน โอ้ให้มาเยอะด้วยนะพริกน่ะ ไม่อยากกินอ่ะ โอ้โห <laughs> ผักอันนี้ก็เยอะโคตร เอาแต่น้อยนึง อือหือ มะเขือเทศจ้า นี่ กินดีไหมอะ ลองก่อนแล้วกัน <laughs> เอาแยกไปก่อนแล้วกัน มะเขือเทศเนี่ย หอมหัวใหญ่ สลัด นี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มว่ะ <coughs> น้ำสลัด เทลงไปเลยแล้วกัน เป็นจังไดแน่ อุ๊ย นี่ จากที่เราจัดเมนูแซ่บเมนูจี๊ดจ๊าดมาหลายวัน เดี๋ยวลอง พริกไทย ใส่สองอันเลย เขาแอบเอาพริกมาให้เยอะจังพริกนะ ไม่กิน ลองดูว่ามันจะ จะแซ่บเหมือนส้มตำบ่ ก็งั้นๆ อะ ก็งั้นๆ แหละ สลัดผัก สลัดมายองเนส พริกไทยดำ มีอะไร มีแฮม แล้วก็มีทูน่า แตงกวา พริกใหญ่ ไหนลองกินมะเขือเทศดิ อื้อหือ <laughs> หวาน อร่อย มายองเนสอร่อย อร่อยอยู่ แตงกวาก็กรอบดี เอาเข้า โอ้ย กวาดให้หมด อร่อย มันต้องเอาให้หมด วันนี้ลดความอ้วน วันเดียว